สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับสำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับตัวอย่างผลงานในการปิดโพรงรอบบ้านนะครับ เราจะมีตัวอย่างทั้งหมด 6 ผลงานให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยรายการนี้คือ Top 5 นะครับ แต่ว่าเราเนี่ยมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ท่านเจ้าของบ้านนะครับ เป็นบ้านหลังใหญ่มากนะครับ เรียกว่าเป็นบ้านแบบไซส์ราคาหลัก 10 ล้านได้เลย ซึ่งจะเกิดปัญหาเหมือนกันคุณผู้ชม ในคลิปนี้มีทั้งเสียงจากท่านเจ้าของบ้านด้วย แล้วก็ตัวอย่างผลงานของเราด้วยนะ ผลงานตรงนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นผลงานที่เราเข้าไปแก้ปัญหาให้กับคุณลูกค้านะครับ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยบ้านที่อยู่ไปแล้วประมาณ 3 ปีขึ้นไปจะเริ่มเกิดอาการแล้ว แล้วถ้าบ้านหลังไหนนะครับเกิดอาการตั้งแต่ปีแรกๆ ผมบอกให้เลยว่าอาการจะหนักขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าบ้านปีแรกๆเนี่ยทรุดเป็นโพรงแล้ว ผมบอกให้เลยว่าดินแถวนั้นเนี่ยจะนิ่มแล้วก็จะลงไปได้อีกนะ ดังนั้นในการแก้ปัญหาแบบนี้นะครับมีหลายวิธีในการแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นการทำเขื่อนกันดินนะครับ ก็คือการดินสไลด์ลงไปใต้ตัวบ้าน การทำเขื่อนกันดินประเภทนี้ก็ทำได้หลายอย่าง เช่นทำโดยการเอาแผ่นสมาร์ทบอร์ดมากั้นก็ได้นะครับ แผ่นสมาร์ทบอร์ดเนี่ยเราเอากั้นแบบง่ายๆเลยเราขุดดินแล้วก็กั้นเองได้ แต่แบบนี้มันจะไม่ค่อยคงทนถาวรนะครับ หรือจะเป็นแบบที่2นะ เราจะเอาอิฐบล็อกนะครับมาก่อแล้วก็ผูกเหล็กนะครับเข้ากับคานแล้วก็เชื่อมลงไปข้างล่าง อาจจะลงไปสักประมาณ 80 เซนถึง 1 เมตรนะ เพื่อที่จะให้ ผนังเนี่ยมันลึกเท่าที่จะลึกได้ แล้วก็ดินนะครับมันจะสไลด์ลงไปยากมากๆ แบบนี้เนี่ยก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ หรือจะเป็นอีกแบบหนึ่งคุณผู้ชม นั่นก็คือการลงเสาเข็ม การลงเสาเข็มรอบๆตัวบ้านเนี่ยเพื่อที่จะกันดินเป็นโพรงเนี่ยก็สามารถช่วยได้ในระยะยาว ซึ่งการลงเสาเข็มแบบนี้นะครับ บวกไปถึงงานต่อเติมด้วย ใครที่ต่อเติมนะครับ แล้วก็ลงเสาเข็มรอบบ้าน เทพื้นปูกระเบื้องแบบนี้ก็ช่วยได้นะครับ ตัวอย่างทั้งหมด 5 ผลงาน แล้วก็อีก 1 คอมเมนต์จากท่านเจ้าของบ้าน เป็นยังไงบ้าง เริ่มตั้งแต่ผลงานแรกเลยไปดูกันครับ เราไปดูหลังแรกกันนะครับ หลังแรกนั่นก็คือชลดา วัดลาดประดุกนะครับ วัดลาดประดุกอยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลเวสเกตนะ อยู่อำเภอบางบัวทอง ซึ่งหมู่บ้านเนี้นะครับเขาทำการก่อสร้างมาแล้วค่อนข้างนานนะ แล้วก็ต้องบอกว่าเพื่อนบ้านนะครับหลายๆ หลังในโครงการนั้นก็มีปัญหาเดียวกันนั่นก็คือ ดินทรุดรอบตัวบ้านแล้วก็ตัวบ้านก็เป็นโพรงนะ ก็คือเอาง่ายๆเลยคนเนี่ยสามารถมุดเข้าไปใต้ตัวบ้านได้เลย เอาว่าคนตัวขนาดนี้ลงไปได้เนี่ยตัวเงินตัวทอง สัตว์มีพิษ งูต่างๆนะครับ อยู่ใต้ถุนบ้านไปวางไข่ได้อย่างแน่นอน ซึ่งหลังนี้นะครับเราทำเป็นเขื่อนกันดินรอบบ้านนะครับ มีการเข้าแบบเทปูนเรียบร้อยนะทำรอบบ้านเลย ซึ่งหลังนี้เราทำประมาณ 80 เซนถึง 1 เมตร งานออกมาค่อนข้างดี หลังนี้ต้องบอกว่าเป็นผลงานตัวอย่างของเราเลย แล้วก็มีผลงานอีกหลายๆหลังตามกันเข้ามานะครับ ผลงานหลังนี้เป็นยังไงไปดูกันครับ
วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการแก้ไขแล้วก็ทำแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ต้นทุนนี่ก็คือไม่แพงมาก แล้วก็จะอยู่นานแข็งแรงติดกับตัวบ้านคุณไปนานเลย เอาว่าเป็นยังไงเรามาดูกันตามมาครับ เริ่มตั้งแต่บริเวณหน้าบ้านคุณผู้ชม อย่างที่ผมอธิบายไปคลิปที่แล้วนะ ดินเดิมอยู่ประมาณนี้ นี่คือพื้นของบ้านนะคุณผู้ชม นี่คือพื้นของบ้าน นี่เท่าเอวผมเลย ดินเดิมจากพื้นดินเดิมถึงบ้านเนี่ยดูซิว่าเขาทรุดไปเท่าไหร่ทรุดไป 80 เซนติเมตรโอ้โห ในส่วนนี้คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นเรื่องปกติมากที่ดินจะสไลด์ไปในใต้ตัวบ้านหรือจะทรุดลงไปนะครับ วิธีการแก้ไขมีอยู่ 2 วิธี วิธีที่ 1 ลงเสาเข็มไมโครไพล์ลงไมโครไพล์เพื่ออะไร ให้เสาเข็มลึกเท่าตัวบ้าน เวลาคุณลงเสาเข็มเสร็จคุณเทพื้น พอตัวบ้านเนี่ยเสาเข็มเนี่ยเขาลึกประมาณ 18-21 เมตร ไมโครไพล์เราตอก 18-21 เมตรเหมือนกัน ดังนั้นเวลาทรุดมันจะทรุดพร้อมกัน มันจะไม่เกิดโพรงดินจะไม่สไลด์ อันนี้คือวิธีหนึ่งวิธีหนึ่งคือเป็นวิธีที่เปลืองตังค์ที่สุด ลงเสาเข็มเท่าตัวบ้านไปเลย เทพื้นไปเลยจบไม่มีทรุดอีกต่อไป แต่วิธีที่ 2 เป็นวิธีที่ประหยัดตังค์มากๆนะครับ โดยการทำการขุดดินลงไป ขุดดินลงไปให้ลึกกว่าคานของตัวบ้าน คุณจะลึก 10 เซน20 เซนอันนี้เรื่องของคุณ คุณขุดลงไป จากนั้นนะครับ คุณทำเขื่อนกั้นดินสไลด์รอบบ้านนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยมันคือแบบ อันนี้คือแบบแล้วนะเราก็เทปูนลงไปในแบบ ก่อนที่จะเป็นแบบแบบนี้นะครับ จะต้องขุดดินขึ้นมาก่อนพอขุดดินเสร็จจากนั้นนะครับ เราก็เอาอิฐจะเป็นอิฐมวลเบาอิฐบล็อกก็ได้ ถ้าประหยัดหน่อยก็อิฐบล็อก เอาอิฐบล็อกเรียงกั้นเพื่อที่จะให้เราเทปูนและไม่ให้ปูนมันสไลด์ไปใต้ตัวบ้าน จากนั้นเราทำการเอาเหล็ก RB9 วางไว้ตรงอิฐเป็นคล้ายๆโครงสร้างเหล็ก จากนั้นเราเอาแบบ อันนี้คือแบบแม่แบบ เอามาวางไว้ให้มีความห่างระหว่างอิฐกับแบบประมาณ 10 เซนคุณผู้ชมมาดู นี่ประมาณ 10 เซน 10 เซน นี่เห็นไหม โดยช่องตรงนี้คุณผู้ชมช่องตรงนี้เนี่ยเราทำการเทปูนคอนกรีตลงไป ลักษณะแบบนี้จะเป็นลักษณะที่ใกล้เคียงกับการทำบ่อปลาคาร์ฟบ่อปลาคาร์ฟก็ทำแบบนี้สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำเขาจะทำเป็นเหล็ก 2 ชั้นเลย มีการกั้นอิฐบล็อกหน้าหลังแล้วก็สานเหล็กตรงกลางนะครับแล้วก็เทคอนกรีตลงไป อันนี้ขอพูดศัพท์แบบบ้านๆแล้วกันแบบให้ประชาชนทุกคนเข้าใจนะครับ ลักษณะตรงนี้คล้ายๆกับเขื่อน ผนังคอนกรีตผนังคอนกรีตคอสลอตรงนี้ทำแบบเดียวกัน ซึ่งขึ้นอยู่กับงบประมาณของคุณละกัน แต่ถ้าแบบว่าถูกที่สุดเลยก็คือเอาแผ่นสมาร์ทบอร์ดเสียบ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 ยิงน็อตยิงตะปูติดไปก็ได้ แต่แบบนั้นเนี่ยอนาคตมันอาจจะเกิดการหักของแผ่นสมาร์ทบอร์ดได้ แต่ถ้าแบบนี้จะคงทนถาวรเลย
หลังแรกก็จบไปแล้วนะครับ ต่อไปไปหลังที่2นะครับ นั่นก็คือเซนโทวิภาวดี โครงการนี้บอกให้เลยว่าเพิ่งขายหมาดๆเองคุณผู้ชม แล้วก็โครงการนี้นะครับ เราเห็นอาการแบบเด่นชัดเลยนะครับ ก็คือดินรอบๆบ้านเนี่ยนะครับเริ่มทรุดแล้ว แล้วก็เริ่มเห็นแนวคานแล้ว ส่วนมากแล้วนะ จุดสังเกตได้ง่ายเลย เวลาสีตัวบ้านภายนอกเนี่ยถ้าเขาทานะครับเขาจะทาเสมอกับดินถูกไหมแต่ตอนนี้เนี่ยเราเห็นขอบปูนที่ไม่ได้ทาสีแล้ว แสดงว่าลงไปอย่างน้อยๆเนี่ยมี 5 เซนแล้วนะครับ หลังนี้ผมไปกับเพื่อนท่านหนึ่งนะครับ เพื่อนท่านหนึ่งก็บอกเล่าประสบการณ์จากบ้านตัวเองด้วย เดี๋ยวเราไปฟังจากเพื่อนผมกันได้เลยนะครับ อ้าวบ้านเองเป็นไง
ทรุดรอบบ้านเลย เท่านี้
บ้านเดี่ยว
บ้านเดี่ยว
อยู่แถวไหน
ศาลายาครับ
อยู่กี่ปี
10 ปี
10 ปีเท่าไหน
เท่านี้
พื้นหลังบ้านเป็นโพรงหรือพื้นรอบบ้านเลยเนี่ยเป็นโพรงแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้นะครับ บางคนบอกว่าต้องเอาแผ่นสำเร็จเนี่ยมากั้นหรือเอาสมาร์ทบอร์ดมากั้นเพื่อที่จะไม่ให้ดินสไลด์ลงไป วิธีนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ไม่ได้ดีในระยะยาวนะครับ เพราะว่าระยะยาวเนี่ยดินอาจจะทรุดตัวสไลด์ไปทางอื่น แล้วมันก็จะไปเห็นแผ่นที่คุณกั้นนี่แหละ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากให้จบเลย ลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้เป็น 10 ปีทำแบบนี้นะครับ อย่างหลังนี้ลงเสาเข็มหกเหลี่ยม 6 เมตร แบบปูพรมก็คือลงปูพรมรอบเลย จากนั้นเนี่ยเอาเหล็กพื้นมาวางนะครับแล้วก็ทำการเทพื้นเทเนี่ยอาจจะหนาขึ้นมาจากพื้นเดิมเนี่ยหรือจะ drop จากตัวบ้านมาสัก5เซน10 เซนก็ได้ เพราะว่าโอกาสที่ลงเสาเข็มแล้ว แล้วพื้นเนี่ยจะทรุดลงไปให้เห็นโพรงรอบตัวบ้านเนี่ยก็แทบไม่มีแล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยรอบๆบ้านตรงนี้เลยเนี่ยการันตีได้เลยนะครับว่าอนาคตเนี่ยจะไม่มีโพรงอย่างแน่นอน แต่ถ้านะครับคุณผู้ชมเดินออกมาอีกนิดนึงนะครับข้างหลังผมเนี่ยจะเป็นพื้นที่ด้านข้างตัวบ้าน ซึ่งพื้นที่ด้านข้างตัวบ้านตรงนี้นะครับท่านเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ได้ทำการลงเสาเข็ม คือปล่อยเป็นพื้นหญ้าพื้นดินแบบนี้ อนาคตตรงนี้เนี่ยเป็นโพรงเป็นรอยนะครับแล้วก็สัตว์มีพิษนะครับไปวางไข่ตัวเงินตัวทองหรือว่าจะเป็นงูเนี่ยก็สามารถไปอยู่ใต้ถุนบ้านได้ ตรงนี้ใครเคยเจอปัญหาคอมเมนต์มาครับ หลังต่อมาคุณผู้ชมหลังที่ 3 แล้วนะ บางกอกบูเลอวาร์ดศรีนครินทร์บางนานะครับ หลังนี้ลงหกเหลี่ยม 6 เมตร รอบบ้านเลยนะครับ ป้องกันปัญหาการทรุดตัวอย่างแน่นอน และต้องบอกว่าการทรุดตัวเป็นโพรงแบบนี้ ผมพูดนิดนึงว่าในการลงหกเหลี่ยมเนี่ยโอกาสการทรุดยังมีอยู่นะ ไม่ใช่ไม่มีเลยมีนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะทรุดลงไป 10 เซน 20 เซนแบบนั้นโอกาสเป็นไปได้น้อยมาก เพราะว่าในการออกแบบดีไซน์ของเราเนี่ยเราลงหกเหลี่ยม 6 เมตร รอบบ้าน ป้องกันทรุดเป็นโพรงแล้วก็เทพื้นปูกระเบื้องคำถามต่อมาคือหกเหลี่ยม 6 เมตร รับน้ำหนักแค่เทพื้นปูกระเบื้อง จะทรุดลงไปถึง 10 เซนเลยไหม โอกาสเป็นไปได้ยากมาก ต้องบอกไว้ก่อนยากมากนะครับ ถ้าถามว่ามันถึง 10 เซนเลยอ่ะแล้วมันจะเป็นโพรงรอบบ้านเลยไหม ยังไม่เป็น 10 เซนนี่คือยังไม่เห็นโพรงเพราะว่าคานตัวบ้านส่วนมากและขั้นต่ำเขาทำคานรับตัวบ้านนะฮะที่วางอยู่บน footing เนี่ยก็มี 40 เซนแล้ว โอกาสที่จะลงไปถึง ลอดใต้คานลงไปแล้วเป็นโพรงเนี่ยน้อยมากนะครับ วิธีนี้จะใช้ประโยชน์ได้ทั้งเทพื้นปูกระเบื้อง มีพื้นกระเบื้องเดินรอบๆบ้าน แล้วก็ตัวบ้านไม่เป็นโพรง วิธีนี้แก้ปัญหาในระยะยาวได้ครับ ในส่วนตรงนี้คุณผู้ชมต้องบอกต่อนะครับว่าพื้นตรงนี้นะครับเราลงเสาเข็มหกเหลี่ยม6เมตรนะครับที่เรียกว่าคนขย่มนี่แหละยุบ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 เนี่ยนะครับลงปูพรมยาวไปถึงหน้าบ้านอ้อมเลี้ยวโค้งไปเลยนะครับในการลงเสาเข็มหกเหลี่ยม6เมตรเนี่ยคุณไม่ควรที่จะมาลงแนวท่อใยหินตรงนี้นะตรงนี้คือแนวท่อใยหินจะต้องระวังนะครับเดี๋ยวท่อใยหินจะแตกนะแล้วก็จะเกิดปัญหาแก้งานยากนะดังนั้นในการลงตรงนี้นะครับเราควรที่จะให้ช่างชำนาญการในการลงเพราะว่าเวลาเขาขุดลงไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะไปเจอพวกท่อน้ำท่อปลวกนะครับอย่างท่อปลวกตรงนี้ผมเห็นไหนๆก็เห็นแล้วก็พูดเลยท่อปลวกตรงนี้นะครับ เป็นท่อปลวกที่เป็นบล็อก service นะเวลาคนที่จะมาฉีดปลวกเนี่ยเขาก็จะขันน็อตออกแล้วก็จะอัดน้ำยาลงไปตรงนี้ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องระวังเวลาลงเสาเข็มด้วยนะครับไม่ใช่เราจะไปลงเบียดกับเขานะถ้าเบียดกับเขาแล้วเนี่ยเวลาเขาจะ service เดี๋ยวจะ service ยากนะครับดังนั้นในการลงประเภทนี้นะครับจะต้องระวังให้ดีที่สำคัญก็คือถ้าคุณทำพื้นแบบนี้รอบบ้านแล้วคุณจะหมดปัญหาเรื่องของพื้นรอบบ้านทรุดคุณผู้ชมพื้นรอบบ้านทรุดและเป็นโพรงเนี่ยเป็นปัญหามานับ10 ปีแล้วซึ่งโดยส่วนมากแล้วนะครับอายุการใช้งานของบ้านเนี่ยเมื่อคุณซื้อบ้านแล้วอยู่ไปสัก5ปีเนี่ยผมบอกให้เลยว่าเป็นโพรงเกือบหมดแหละเพราะว่าดินในกรุงเทพเนี่ยเป็นดินที่นิ่มนะครับและตัวบ้านเนี่ยเขายืนอยู่บนเสาเข็มเมื่อยืนอยู่บนเสาเข็มแล้วเนี่ยพื้นเป็นโพรงเนี่ยจึงเป็นเรื่องปกติมากๆเพราะว่าดินอ่ะทรุดดิน on ground แต่ตัวบ้านเนี่ย on pile ก็คือ on เสาเข็มอยู่บนเสาเข็มนะครับดังนั้น พื้น ทรุดดินสไลด์เข้าตัวบ้านตัวเงินตัวทองงูไปวางไข่นะครับการแก้ปัญหาที่ดีแล้วก็จบปัญหาแล้วก็ทำความสะอาดง่ายไม่ต้องกลัวสัตว์มีพิษก็คือการลงเสาเข็ม6เหลี่ยม6เมตรแล้วก็เทพื้นปูกระเบื้องแบบนี้เลยนะครับเรามาถึงหลังที่4กันแล้วนะครับหลังที่4อันนี้ก็คือพลีโน่บางใหญ่พลีโน่บางใหญ่เนี่ยผมไม่ได้ไปทำการแก้ปัญหาให้คุณลูกค้าแต่ผมเห็นปัญหาหน้างานผมจึงทำการพูดคุยกับคุณลูกค้าคุณลูกค้าได้เล่าเรื่องราวของโครงการนี้ให้ฟังว่าโครงการนี้นะครับเกิดปัญหาเพื่อนบ้านก็เป็นนะครับบ้านข้างๆหลายๆหลังเป็นกันหมดเลยพอผมไปเจอเหตุการณ์ข้างบ้านของคุณลูกค้าเนี่ยต้องบอกว่าคุณลูกค้าครับโอกาสจะเกิดเป็นอย่างแน่นอนถ้าตรงนี้เป็นโพรงถ้าคุณลูกค้าอยากปลูกต้นไม้ต้องบอกก่อนว่าคุณลูกค้าเนี่ยเขา request ว่าไม่อยากเทพื้นไม่อยากปลูกกระเบื้องเลยอยากปลูกต้นไม้ผมก็แนะนำว่าถ้าวิธีการนี้อาจจะทำเขื่อนกันก็ได้นะครับถ้าวิธีประหยัดที่สุดคุณลูกค้าขุดดินเองเอา smart board ลงไปกั้นแบบนี้ก็ได้แต่มันอาจจะไม่ได้คงทนถาวรนะครับถ้าอยากคงทนถาวรอาจจะทำเป็นเขื่อนกันดินเหมือนในคลิปหลังแรกของชลดาแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากประหยัดเลยยังไม่อยากทำอะไรซื้อทรายมาถมมา dump แล้วก็ทำการเกลี่ยอย่างนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันแต่ระยะยาวก็อาจจะทรุดลงไปอีกนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่แนะนำท่านเจ้าของบ้านแล้วก็ได้เล่าเรื่องราวว่าเราเจอหน้างานแบบนี้นะครับคุณลูกค้าที่เจอเหมือนกันควรทำยังไงไปดูกันได้เลยครับ ตรงนี้จะเป็นทางเดินเพื่อที่จะไปสู่หลังบ้านนะฮะก่อนจะไปหลังบ้านต้องบอกก่อนว่าพื้นตรงนี้เดิมทีก็เป็นดินเป็นหญ้านั่นแหละนะครับแล้วก็เวลามันผ่านไปนานๆนะมันก็จะเกิดเหตุการณ์ตรงที่ว่าหญ้าของคุณเนี่ยนะมันก็จะเริ่มตาย หรือนะครับต้นไม้ของคุณเนี่ยมันก็จะเริ่มรกเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับมีการเกิดนะครับแล้วก็มีการตายดังนั้นถ้าคุณไม่ได้ดูแลเขาไม่ได้ทำนุบำรุงตรงนี้มันก็จะแบบเป็นที่รกอ่ะแล้วก็เป็นแหล่งชุกชุมของสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์มีพิษสัตว์ไม่มีพิษหรืออื่นๆนะในส่วนของตรงนี้นะครับต้องบอกว่าถ้าคุณไม่ค่อยเดินมานะสัตว์ก็จะมาอยู่แทนคุณเพราะว่าบางทีสัตว์เนี่ยเขาอาจจะได้กลิ่นได้อะไรพวกนี้บางจุดของบ้านผมนะบ้านผมก็จะมีเนื้อที่รอบๆบ้านจะค่อนข้างแบบกว้างนิดนึงนะครับเนื้อที่ประมาณไร่ครึ่ง นะซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยบางจุดผมแทบไม่ได้เดินไปเลยบางที 3-4 เดือนเดินไปทีนึงตรงนั้นเนี่ยพอผมเดินไปเสร็จผมก็ตกใจนะบางทีก็เจองูบ้างเจออะไรบ้างนะครับ แต่บ้านเล็กๆใช่ว่าจะไม่เป็นอย่างทาวน์โฮมเนี่ยหลังมุมเนี่ยนะครับก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งใครมีพื้นที่ดินด้านข้างตรงนี้คุณผู้ชมนี่เลยก็จะเกิดการทรุดตัวนะครับคุณสังเกตตรงนี้ไหม นะเกิดการทรุดตัวเป็นโพรงเลยผมไม่กล้าเอามือแหย่เข้าไปนะผมไม่รู้ว่ามีงูหรือเปล่านะฮะตรงนี้ข้างในเนี้ยนะครับก็จะเป็นโพรง เอาง่ายๆเลยว่างูเนี่ยเข้าได้แน่นอนตัวเงินตัวทองเนี่ยเข้าได้ไม่ยาก กล้องลองซูมอีกนิดนึงนะฮะ เนี่ยมือสามารถเข้าไปได้เลยคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเข้าไปได้เลยแต่ผมกังวลนะผมกังวลกลัวเดี๋ยวฉกสวนออกมายุ่งเลย ทีนี้ปูนตรงนี้เนี่ยมันก็คือคอนกรีตที่เขาทำการเทไว้แต่แรกนั่นแหละนะครับแล้วก็จุดที่สังเกตจุดนึงก็คือนี่เลยก็คือสีนะครับนี่เห็นไหมเห็นสีมันต่างกันนะ อันนี้คือสีผนังที่เขาทาใช่ไหมทีนี้เวลาเขาทาเนี่ยเขาจะทาถึงประมาณชั้นดินนั่นแหละทาลงไปต่ำกว่าดินก็ไม่ได้แต่พอดินตรงนี้มันทรุดเนี่ยมันก็จะเห็นเลยว่าอัตราในการทรุดเนี่ยจะค่อนข้างเยอะเลยคุณผู้ชม นะครับถ้าตลับเมตรมาวัดก็ประมาณสัก 7-8 เซนได้นะครับอย่างตรงนี้เนี่ยจะชัดกว่าตรงนี้เป็นโพรงลงไปเลย นะฮะเป็นโพรงลงไปเลยลึกเลย ตลอดแนวเลยนะเป็นปัญหาที่ทาวน์โฮมหลังมุมจะเจอนะครับในส่วนของบ้านทาวน์โฮมนะแต่ถ้าเป็นบ้านแฝดบ้านเดี่ยวเจอรอบบ้านเลยนะครับเพราะว่าดินพวกนี้เนี่ยไม่ได้อยู่บนเสาเข็มนะเป็นดินที่ on ground นะครับมีโอกาสทรุดตลอดเวลาการแก้ปัญหาหนึ่ง เอาดินมาปรับนะครับก็ซื้อดินมาคันรถหนึ่งมาปรับปรับก็ปรับทุกๆปีหรือ2ปีปรับทีนึงก็ได้มันก็ทรุดไปเรื่อยๆแต่ถ้าอยากให้จบนะครับผมแนะนำนะในส่วนของตรงนี้เนี่ยตลอดทางเลย ลงเสาเข็ม6เหลี่ยม6เมตรก็ได้นะครับอย่างตรงนี้6เมตรได้สบายไม่ติดหลังคาไม่ติดอะไรแบกเสาเข็มเข้ามาลงเป็นปูพรมเสร็จแล้วก็เทพื้นปูกระเบื้องดินตรงนี้นะครับมันก็จะหายทรุดเพราะว่ามันมีเสาเข็มเนี่ยนะครับคอยกั้นอยู่แล้วก็เสาเข็มมันก็ไม่ทรุดใช่ไหมพื้นไม่ทรุดดินก็ไม่สไลด์นะครับตรงนี้ก็ปูกระเบื้องเรียบร้อยไม่ต้องกังวลเรื่องสัตว์มีพิษ เรามาถึงหลังที่5กันแล้วนะครับนั่นก็คือหมู่บ้านนาราอีลิแกนนาราอีลิแกนหลังนี้ต้องบอกให้เลยว่าท่านเจ้าของบ้านลงเสาเข็มหกเหลี่ยมรอบบ้านเลยนะครับเป็นหลักร้อยต้นเลยในการลงเสาเข็มรอบบ้านแบบนี้นะครับท่านเจ้าของบ้านต่อเติมเป็นเทพื้นปูกระเบื้องแล้วก็ทำหลังคาคำถามกลับมาคือทำไมไม่ตอกเสาเข็มไมโครไพล์ไปเลยล่ะเสาเข็มไมโครไพล์เนี่ยทรุดยากกว่าทรุดน้อยกว่าหรือบางบริษัทเขาพูดไปเลยว่าไม่ทรุด 100% อะไรประมาณนี้นะครับต้องบอกว่า ในส่วนของหน้างานต่างจังหวัดนะ เช่นจังหวัดอยุธยา สระบุรี ลพบุรี ยิ่งขึ้นเหนือไปเรื่อยๆนะครับ เสาเข็มไมโครไพล์ยิ่งตอกไม่ลงนะ ผมเคยไปตอกเสาเข็มไมโครไพล์ที่จังหวัดอยุธยาเนี่ย ผมลงไปได้ประมาณสัก 10 เมตรกว่าๆ ก็แบบบ้านจันนี่คือตีไม่ลงแล้วอะถ้าไปเค้นมันอีกเสาเข็มอาจจะร้าวอาจจะแตกได้ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของการลงไปถึง 6 เมตรอะคุณผู้ชม ต้องบอกให้เลยว่าเราต้องทำการ ขย่มนะใช้คนขย่มถ้าเป็นหกเหลี่ยม6เมตร คนขย่ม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 เสร็จนะครับไม่สุดเสาด้วยเสาเข็มโผล่มาประมาณเมตรหนึ่งดังนั้นเนี่ยแสดงว่าเมื่อขย่มไม่ลงแล้วเนี่ยเสาเข็มเนี่ยนะครับจะไปถึงดินชั้นแข็งแล้วแต่ไม่ใช่ชั้นแข็งเท่ากับไมโครไพล์นะแต่ว่ามันก็เป็นชั้นแข็งที่สามารถรับน้ำหนักโครงสร้างในการเทพื้นปูกระเบื้องทำหลังคาได้นะครับและก็ผลงานหลังนี้เสร็จไปแล้วประมาณปีกว่าๆไม่ได้รับการ complain แต่อย่างใดนะครับงานหลังการขายก็ยังไม่มีต้องบอกว่า happy มากๆสำหรับหลังนี้ได้ทั้งพื้นใช้สอยรอบบ้านได้ทั้งป้องกันการทรุดตัวป้องกันบ้านเป็นโพรงรอบบ้านไปด้วยทำทีเดียวประโยชน์2ต่อเลยนะครับ งานฐานรากที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เลยนะฮะเป็นโรงจอดรถที่มันจะ slope ไปถึงหน้าบ้านเลยนะครับโรงจอดรถตรงนี้นะครับมันมีโอกาสทรุดตัวอย่างแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นโครงการ20 ล้าน 30 ล้านต้องถามโครงการก่อนว่าพื้น slope ของโรงจอดรถตรงนี้เนี่ย เขาลงเสาเข็มให้หรือไม่ต้องถามอย่างนี้ก่อนนะครับเพราะว่าบางโครงการนะครับลงให้แต่น้อยมากๆต้องบอกว่าน้อยมากๆส่วนมากจะเป็นการเทปูน on ground นะครับไม่ได้ลงเสาเข็มดังนั้นพื้นตรงนี้มีโอกาสทรุดตัวอย่างแน่นอนถ้าคุณไม่อยากให้พื้นตรงนี้ทรุดตัวนะครับหรือถ้าคุณรู้แล้วว่าโครงการเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาเป็นบ่อปลาบ่อน้ำหรือเป็นท้องนาท้องร่องเขาเพิ่งถมเขาถมมาประมาณ2เมตรสมมุติเขาถมมาประมาณ2เมตรนะครับแล้วดินตรงนี้ยังไม่ได้เซ็ตตัวเลยแล้วเขาก็รีบทำหมู่บ้านจัดสรรเลยถ้าคุณรู้ story ของเขาเป็นแบบนี้ผมแนะนำว่าให้คุณลงเสาเข็มตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนที่ดีดีกว่าไม่ลงนะเพราะว่าดินข้างหน้ามีโอกาสทรุดตัวแล้วทรุดเยอะด้วยในกรณีที่คุณลงเสาเข็มพื้นลงจอดรถตรงนี้นะครับ ในส่วนของงานเสาเข็มเนี่ยคุณจะได้ประโยชน์หลายต่อเลยไม่ว่าจะเป็น1ถ้าคุณลงเข็มแล้วพื้นตรงนี้ของคุณเนี่ยก็จะทรุดช้าลงอย่างมากๆอย่างหลังเนี้ยใช้เป็นหกเหลี่ยม6เมตรในการลงเสาเข็มซึ่งพอเรามาลงหน้างานจริงๆแล้วเนี่ยลงหกเหลี่ยม6เมตรนะลงจริงได้ประมาณสัก4เมตร5เมตรนะครับบางจุดก็ประมาณ3เมตรกว่าๆเกือบ4เมตรโดยประมาณนะซึ่งในส่วนนี้พอมันลงไม่ได้แล้วแสดงว่ามันถึงดินชั้นแข็งแล้วนะครับอย่าลืมนะครับจังหวัดอยุธยาไม่ใช่กรุงเทพมหานครนะไม่ใช่สมุทรสาครไม่ใช่สมุทรปราการดังนั้นดินแถวนี้มันมีชั้นดินที่แตกต่างกันนะครับในส่วนของเสาเข็มหกเหลี่ยมเนี่ยบางทีเนี่ยลงไม่ถึง6เมตรก็ไม่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกใจเลยอย่าไปคิดว่ามันเป็นแบบเฮ้ยเรื่องใหญ่ลงไม่ถึง6เมตรจริงๆไม่ใช่เพราะว่าดินของเขาเนี่ยนะครับมีในส่วนของ
ชั้นดินที่แตกต่างจากในกรุงเทพนะดังนั้นเนี่ยบางทีลงไป3เมตร4เมตรมันก็อาจจะถึงดินชั้นแข็งแล้วอาจจะกดลงไปไม่ได้แล้วนะครับทีนี้พอเราลงไปไม่ได้เสร็จเราก็จะตัดหัวเข็มแล้วเราก็จะมาลงข้างๆเสริมให้แซมให้เพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแรงนะครับแต่เราจะมีระยะของการเว้นของเสาเข็มด้วยเราจะไม่ลงแบบติดกันมากจนเกินไปนะครับอันนี้พูดคร่าวๆให้ฟังทีนี้ประโยชน์ของการลงเสาเข็มนะครับหนึ่งเลยเนี่ยพื้นของคุณทรุดช้าลงอย่างแน่นอนอันนี้คุณได้อยู่แล้วแหละ2นะครับเวลาคุณเทพื้นหรือปรับพื้นใหม่เนี่ยเราจะวางด้วยเหล็ก RB9 นะครับ RB9 เนี่ยจะอยู่ที่ความหนาที่9มิลนะครับแล้วก็แอดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แอดที่15เซนโดยประมาณก็คือจะเอามาผูกใหม่แล้วก็วางจากนั้นทำการเทพื้น พื้นตรงนี้นะครับเวลาทรุดเนี่ยมันจะทรุดเท่ากันหมดเลยหรือถ้ามันไม่ทรุดเนี่ยมันก็จะนิ่งเท่ากันหมดเพราะเราใช้เหล็กพื้นขนาดใหญ่เราจะไม่ได้ใช้ไวเมดนะครับดังนั้นพื้นตรงนี้เนี่ยเมื่อมันทรุดช้าแล้วมันก็ส่งผลดีต่อการปูกระเบื้องกระเบื้องของคุณเนี่ยเมื่อพื้นไม่ทรุดเนี่ยโอกาสแตกร้าวมันก็จะน้อยลงนะครับมันก็จะแทบไม่มีเลยนะครับก็คือจะเอามาผูกใหม่แล้วก็วางจากนั้นทำการเทพื้น พื้นตรงนี้นะครับเวลาทรุดเนี่ยมันจะทรุดเท่ากันหมดเลยหรือถ้ามันไม่ทรุดเนี่ยมันก็จะนิ่งเท่ากันหมดเพราะเราใช้เหล็กพื้นขนาดใหญ่เราจะไม่ได้ใช้ไวเมดนะครับดังนั้นพื้นตรงนี้เนี่ยเมื่อมันทรุดช้าแล้วมันก็ส่งผลดีต่อการปูกระเบื้องกระเบื้องของคุณเนี่ยเมื่อพื้นไม่ทรุดเนี่ยโอกาสแตกร้าวมันก็จะน้อยลงนะครับมันก็จะแทบไม่มีเลยนะครับผ่านไปแล้วนะครับ5คลิป5ผลงานนะครับเดี๋ยวเรามาชมผลงานสุดท้ายของเราแต่อันนี้นะครับเราไปแก้ปัญหาให้คุณลูกค้าคือทำเขื่อนกันดินรอบบ้านเลยคุณผู้ชมซึ่งเราได้เข้าไปสัมภาษณ์นะครับแล้วก็ไปพูดคุยท่านเจ้าของบ้านบอกว่าขนาดบ้านราคาหลัก10ล้านก็เป็นดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องไปตกใจเลยนะครับสำหรับรอบบ้านเป็นโพรงเนื่องจากนะครับที่รอบบ้านเป็นโพรงเนี่ยเกิดจากทางโครงการเขาลงเสาเข็มตัวบ้านให้กับคุณนะครับลงเสาเข็มรั้วให้กับคุณแต่พื้นดินรอบๆบ้านที่เขาปลูกต้นไม้ให้กับคุณเนี่ยเขาไม่ได้ลงเสาเข็มนะซึ่งจะเป็นพื้น on ground ถามว่าถ้าปลูกต้นไม้แล้วต้องลงเสาเข็มไหมต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นซึ่งโครงการเนี่ยเขาก็ไม่ได้ผิดแต่อย่างใดแต่ถ้าใครที่ไปซื้อบ้านเนี่ยอาจจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็อยู่ร่วมกับหมู่บ้านนั้นๆเนี่ยเพื่อที่จะให้เราเนี่ยไม่เครียดแล้วก็ให้เราเข้าใจกับบริบทของหมู่บ้านนั้นๆด้วยนะครับซึ่งในการซื้อหมู่บ้านจัดสรรต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับสำหรับบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมหลังมุมบ้านแฝดนะครับที่มีพื้นดินรอบบ้านเนี่ยมีโอกาสทรุดตัวอยู่แล้วยิ่งซื้อในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะซึ่งมันเป็นที่ราบลุ่มแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นดินนิ่มด้วยนะครับในการที่จะต่อเสาเข็มไมโครไพล์เนี่ยนะครับลงไปถึง 18-21 เมตรยิ่งแถวโซนบางนานะ21 เมตรอาจจะเอายังไม่อยู่นะไปถึง 22 23 24 25 ผมเคยต่อกันหมดแล้วนะครับซึ่งพื้นที่เหล่านั้นนะครับที่ใกล้ทะเลชายฝั่งเนี่ยดินก็จะนิ่มนะครับแล้วก็ต้องลงเสาเข็มลึกกว่าปกติดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ดินจะทรุดจะสไลด์เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติอย่างมากเลยนะครับทีนี้ถ้าคุณทำความเข้าใจแล้วคุณอยู่ร่วมกับมันคุณแก้ปัญหาตามวิธีที่ผมแนะนำซึ่งวิธีที่ผมกล่าวไปเหล่านี้นะครับท่านเจ้าของบ้านท่านนี้นะครับก็ได้เล่าถึงประสบการณ์แล้วก็มอบไอเดียให้กับคุณผู้ชมด้วยถ้ายังไงไปรับชมกันได้เลยครับ
ในงานหลังนี้คุณผู้ชมเรามาแก้ปัญหาให้กับคุณลูกค้านะซึ่งการแก้ปัญหาตรงนี้เนี่ยจะเป็นปัญหาที่ไม่ว่าบ้านราคาไหนก็เป็นปัญหากันหมดเลยคุณผู้ชม นั่นก็คือเป็นโพรงรอบบ้านนะครับส่วนมากเนี่ยจะเกิดขึ้นกับบ้านเดี่ยว บ้านแฝดแล้วก็ทาวน์โฮมหลังมุม เพราะว่าจะมีพื้นที่ดินเนี่ยรอบๆบ้าน ถ้าบ้านใครมีดินรอบๆบ้านเนี่ยบอกให้เลยว่าเจอปัญหานี้แน่นอนนะครับซึ่งหลังนี้เราทำการแก้ปัญหาให้คุณลูกค้าคือทำเขื่อนกันดินรอบบ้านนะครับก็คือทำเขื่อนกันดินสไลด์รอบบ้าน เดี๋ยวเราไปฟังจากท่านเจ้าของบ้านดูนะครับว่า feedback เป็นยังไงบ้างตามมาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะครับ ขอให้พี่แนะนำชื่อเล่นนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
โอเคพี่เก๋ค่ะ
พี่เก๋นะครับ
ค่ะ
พี่เก๋ครับพี่เก๋เนี่ยให้บริษัทเรามาทำอะไรบ้างครับ
ก็ด้วยบ้านมีปัญหา
ครับ
มันเกิดโพรง
ครับ
รอบๆบ้าน ซึ่งมันน่าจะเกิดจากการที่ดินมันยุบตัว
ครับ
ก็เลยให้ทางส.แสงทองเข้ามาปิดโพรงรอบๆบ้าน เพื่อกันไม่ให้บ้านมัน
ครับ
ทรุดลงไปกว่าเดิม หมายถึงว่าตัวดินอ่ะมันทรุดลงไปแล้วมันจะเป็นโพรงทำให้มีสัตว์เลื้อยคลานต่างๆ
ครับ
มันเข้าไปอาศัยอยู่
อ๋อ ครับผม
เยอะมากค่ะ
เยอะมากเลยเหรอครับ เช่นอะไรบ้างครับ
โอ้มีทั้งงูค่ะ งู
ครับ
ตุ๊กแก แล้วก็ตัวเงินตัวทอง
จริงเหรอครับ
ทั้งไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ มีหมดเลย
<laughs> นี่ขออนุญาตนะฮะบ้านในหมู่บ้านนี่เขาสตาร์ทกันราคาประมาณเท่าไหร่พอบอกได้ไหมครับ
ไซส์ S สตาร์ทอยู่ที่ประมาณเปิดตัวครั้งแรก
ครับ
25-30
โอ้โห นี่คือไซส์เล็กสุดเลยแล้วไซส์ใหญ่สุดล่ะครับ
ไซส์เล็กสุด ไซส์ใหญ่สุด XL อยู่ที่ประมาณ 50-60 อ่ะ
50-60 ล้าน
ใช่ใช่
อันนี้คือบ้านราคา 50-60 ล้าน ยังมีปัญหาพวกนี้อยู่ด้วยเลยเหรอครับ
ส่วนใหญ่จะเจอในแบบอยู่มาระยะหนึ่ง ส่วนใหญ่จะเป็นเพราะว่าที่ดินส่วนใหญ่แล้วเขาจะต้องถม
ครับ ครับ
แต่ทีนี้การถมเนี่ยมันก็ในระยะยาวดินมันก็ต้องทรุดตัวจากการที่ฝนตกน้ำอะไรมันชะไป
ครับ อ๋อ
มันก็เป็นธรรมดา
ครับ หมายถึงว่าดินเนี่ยมันทรุดตัวแล้วก็สไลด์เข้าไปในใต้ถุนบ้านใต้ตัวบ้านหรือเปล่าฮะ
ด้วยค่ะ ด้วยมันก็เลยเกิดโพรง
ครับ
แต่ด้วยโครงสร้างบ้านดีอยู่แล้วแต่แค่ดินที่อยู่รอบๆ
ครับ
มันเกิดการยุบตัวลงไป
อืม
ทรุดตัวไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แสดงว่าตัวบ้านเนี่ยยืนอยู่บนหัวเสาเข็มโครงการเขาสร้างให้ดีอยู่แล้วตัวบ้านไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มี
ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มีปัญหาก็คือพื้นดินที่มัน on ground ก็คือไม่ได้มีเสาเข็มก็คือพื้นดินรอบๆบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับผลงานทั้งหมด 6 คลิป 6 ไอเดียเลยคุณผู้ชม ซึ่งยิ่งคลิปสุดท้ายนี่ได้ฟังจากปากท่านเจ้าของบ้านด้วยนะครับ หวังว่าใครหลาย ๆ ท่านนะครับที่ซื้อหมู่บ้านจัดสรรหรือที่ปลูกบ้านนะครับในกรุงเทพและปริมณฑลนะน่าจะเข้าใจในบริบทนี้ดีนะครับ ฝากเอาไว้นิดนึงนะครับ เวลาไปซื้อบ้านที่ไหนเนี่ยดูประวัตินิดนึงนะครับ เช่น พื้นที่แถวนั้นเนี่ยเดิมทีเป็นบ่อปลา
เป็นบ่อน้ำเป็นนาข้าวเพิ่งถมใหม่ๆเพิ่งถมดินหมาดๆปลูกบ้านเลยแบบนี้โอกาสดินสไลด์รอบบ้านสูงมากต้องบอกว่าสูงมากเลยนะแต่ถ้าโครงการไหนถมดินไว้แล้วปี2ปีแล้วเขาค่อยมาสร้างแบบนี้ดินจะแข็งแล้วก็โอกาสที่คุณจะเจอเหตุการณ์ดินสไลด์เป็นโพรงรอบบ้านเนี่ยน่าจะน้อยลงนะครับฝากไว้ด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยใครที่ยังไม่ซื้อบ้านก็ดูคลิปนี้ก็ได้ประโยชน์สำหรับใครที่ซื้อบ้านแล้วเจอปัญหาลองเอาวิธีเหล่านี้ไปปรับใช้ไปปรับแก้กันนะครับแต่ถ้าใครกำลังมองหาช่างอยู่อยากไปต่อเติมบ้านอยากให้เราไปแก้ปัญหาให้ add ไลน์ได้เลยนะครับ ID ไลน์อยู่ด้านล่างตรงนี้หรือโทรไปที่เบอร์ 088-1044-888 นะครับใครที่ add ไลน์ไม่เป็นนะครับผู้สูงอายุเราสามารถสอนท่าน add ไลน์ได้เลยนะครับและใครที่กดติดตามเรากด Subscribe เรานะครับคุณสามารถโชว์ปุ่มติดตามปุ่ม Subscribe ให้กับ Project Planner ที่เข้าไปสำรวจหน้างานของคุณตรงนี้คุณสามารถขอส่วนลดเพิ่มเติมได้เลยนะครับตรงนี้ฝากไว้ด้วยนะครับกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปดีๆจะได้ไม่หายไปเวลาลงคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ